วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหนึ่งในประเทศที่บอกเลยว่าน่าทึ่งแล้วก็ซับซ้อนที่สุดในโลกประเทศหนึ่งเลย นั่นก็คืออินโดนีเซียครับ ดินแดนที่เต็มไปด้วยความหลากหลายแบบสุดๆ ถ้าอยากจะเข้าใจประเทศนี้ให้ถ่องแท้เนี่ยนะครับ ต้องเริ่มจากคำขวัญประจำชาติของเขาเลย ที่ว่าบินเนกาตุงกาอิกาเอ่อมันแปลว่าแม้จะแตกต่างแต่ก็ยังเป็นหนึ่งเดียวครับ ผมว่าคำพูดนี้แหละคือกุญแจดอกสำคัญเลย ที่จะพาเราไปไขความลับของอินโดนีเซีย ก็นั่นแหละครับ มันเลยเกิดคำถามที่น่าสนใจมากๆว่า เอ๊ะประเทศที่เป็นหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย เขาทำได้ยังไงทำยังไงถึงหลอมรวมความแตกต่างที่มันมหาศาลขนาดนั้นไว้ด้วยกันได้ เอาล่ะครับ วันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลย โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลย นั่นก็คือความยิ่งใหญ่ของอินโดนีเซียในแง่ของภูมิศาสตร์กับจำนวนประชากรครับ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ อินโดนีเซียเนี่ยมีเกาะเยอะขนาดไหน คำตอบคือมากกว่า หมื่นเจ็ดพัน เกาะ เยอะมากนะครับ คือถ้าเอามาเรียงต่อๆกันเนี่ย ความยาวมันจะพอๆกับระยะทางจากลอนดอนไปนิวยอร์กเลย ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมถึงได้ชื่อว่าเป็นประเทศหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกแบบที่ไม่มีใครเทียบได้เลยจริง ๆ แล้วถ้าพูดถึงเรื่องจำนวนคนล่ะ ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย คาดกันว่าอินโดนีเซียจะมีประชากรประมาณ สองร้อยแปดสิบ ล้านคน โอ้โห ซึ่งถ้าเทียบกับบ้านเราแล้วเนี่ย คือมากกว่าประชากรไทยถึง สี่ เท่าเลยนะครับ ทำให้เขากลายเป็นประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับ สี่ ของโลกไปเลย ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ที่นี่ภูมิประเทศเขาสุดยอดไปอีก คือเต็มไปด้วยภูเขาไฟที่ยังไม่ดับ ยังคุกรุ่นอยู่เนี่ยมากกว่าร้อยลูก ซึ่งฟังดูอาจจะน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ในความอันตรายเนี่ยมันก็แฝงไปด้วยพรเหมือนกัน เพราะว่าเถ้าภูเขาไฟนี่แหละ ที่ทำให้ดินแดนแถบนี้มันอุดมสมบูรณ์มากๆเลย แล้วมันก็เป็นสิ่งที่หล่อหลอมทั้งรูปร่างของเกาะ และก็วิถีชีวิตของผู้คนที่นี่มาตั้งแต่โบราณเลยล่ะครับ เอาละครับ พอเห็นภาพความยิ่งใหญ่ทางภูมิศาสตร์กันไปแล้ว คราวนี้เรามาเจาะลึกในมิติของผู้คนกับวัฒนธรรมกันบ้างดีกว่า ซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันยิ่งใหญ่แล้วก็หลากหลายไม่แพ้กันเลยครับ เรื่องความเชื่อนี่ก็น่าสนใจมากครับ คือถึงแม้ว่าประชากรส่วนใหญ่เลยนะครับ ประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะนับถือศาสนาอิสลาม จนทำให้อินโดนีเซียกลายเป็นประเทศมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ในขณะเดียวกันที่นี่ก็เป็นบ้านของทั้งศาสนาคริสต์ ฮินดู พุทธ แล้วก็ความเชื่อดั้งเดิมอื่นๆอีกมากมาย ที่เขาสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขครับ แล้วพอมาดูเรื่องกลุ่มชาติพันธุ์นะ โอ้โห อันนี้น่าทึ่งไปอีกขั้นเลยครับ อินโดนีเซียมีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ มากกว่า สามร้อย กลุ่ม ใช่ครับ สามร้อย กลุ่ม กลุ่มใหญ่ๆ ที่เราอาจจะคุ้นหูกันหน่อยก็อย่างเช่น ชาวชวา ซุนดา มาลายู แล้วแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาก็จะมีภาษา มีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองหมดเลย ทีนี้คำถามคือ แล้วคนเยอะขนาดนี้ กลุ่มชาติพันธุ์เยอะขนาดนี้ เขาสื่อสารกันยังไงล่ะ คำตอบก็คือ ภาษาบาฮาซาอินโดนีเซียครับ ภาษานี้ถูกกำหนดให้เป็นภาษาราชการเลยนะครับ เพื่อเป็นเหมือนกาวใจเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ ในการเชื่อมโยงคนทั้งชาติเข้าไว้ด้วยกัน ท่ามกลางภาษาท้องถิ่นอีกเป็นร้อยๆภาษา โอเคครับ พอเห็นความหลากหลายทั้งคนทั้งพื้นที่แล้วเนี่ย อีกเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ แล้วประเทศที่ดูเหมือนจะแตกต่างกันสุดขั้วขนาดนี้ เขาสร้างพลังทางเศรษฐกิจที่มันแข็งแกร่งจนกลายเป็นยักษ์ใหญ่ของภูมิภาคเราได้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เรื่องตัวเลขนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มีการคาดการณ์กันว่า จี ดี พี ของอินโดนีเซียจะสูงถึงประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ตัวเลขนี้ใหญ่กว่า จี ดี พี ของไทยประมาณ สาม เท่าเลยทีเดียว เรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งด้านเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แบบนอนมาเลยครับ แล้วอะไรแหละที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจขนาดมหึมานี้คำตอบหลักๆ เลยก็คือการส่งออกทรัพยากรธรรมชาติครับ ดูจากข้อมูลตรงนี้ได้เลย สินค้าส่งออกตัวท็อปๆของเขาก็จะมีน้ำมันปาล์มถ่านหิน แล้วก็ก๊าซธรรมชาติ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยอินโดนีเซียเขาเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ระดับโลกทั้งนั้นเลย และนี่ก็คือ ห้า ประเทศคู่ค้าที่สำคัญที่สุดของอินโดนีเซียครับ จะเห็นเลยว่ามีทั้งมหาอำนาจในเอเชีย อย่างจีน ญี่ปุ่น อินเดีย แล้วก็ยังมีสิงคโปร์กับสหรัฐอเมริกาด้วย ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่าอินโดนีเซียเนี่ยมีความสำคัญมากแค่ไหนในเวทีการค้า แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยในห่วงโซ่อุปทานของโลก แน่นอนครับว่าพอมีทั้งขนาดเศรษฐกิจและจำนวนประชากรที่ใหญ่โตขนาดนี้ บทบาทของอินโดนีเซียในเวทีโลกแล้วก็ในภูมิภาคของเรา ก็ต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน บทบาทของเขาในเวทีโลกนี่มีหลายมิติมากๆครับ อย่างแรกเลยคือ การเป็นหนึ่งในสมาชิกผู้ก่อตั้ง แล้วก็เป็นเหมือนพี่ใหญ่ของอาเซียน ต่อมาคือการได้เป็นสมาชิกของกลุ่ม จี ทเวนตี้ ซึ่งก็คือกลุ่มประเทศที่เศรษฐกิจใหญ่ที่ สิบ ยี่สิบ อันดับแรกของโลกนะครับ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การเป็นประเทศหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งมันทำให้เขามีอิทธิพลสูงมากกับเส้นทางการเดินเรือที่สำคัญสำคัญของโลกด้วยครับ กลับมาที่คำถามเดิมครับ แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นตัวยึดเหนี่ยวความหลากหลายทั้งหมดนี้ไว้ด้วยกัน อะไรที่หลอมรวมทุกอย่างให้กลายเป็นชาติที่มีอัตลักษณ์ร่วมกันได้ คำตอบก็คือ วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของพวกเขาเองครับ พูดถึงวัฒนธรรมของอินโดนีเซียเนี่ยมีหลายอย่างที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ดังไปทั่วโลกเลยนะครับ อย่างเช่น ผ้าบาติก โอ้โห ลวดลายสวยงามมาก จนยูเนสโกต้องยกให้เป็นมรดกโลกเลย หรือจะเป็นการแสดงหุ่นเงาที่เรียกว่าวายังกุริต ซึ่งก็มีเสน่ห์มากๆเลย แล้วก็ยังมีดนตรีกาเมลันที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์ ส่วนถ้าเป็นเรื่องที่รวมใจคนทั้งชาติได้จริง ๆ ก็ต้องเป็นกีฬาครับ โดยเฉพาะแบดมินตันกับฟุตบอลนี่คือสุดๆเลย ในส่วนของประวัติศาสตร์ ก็เป็นอีกส่วนที่สำคัญมากๆ ในการสร้างชาติของเขาขึ้นมาเลยครับ เส้นทางของอินโดนีเซียเนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายจริง ๆ ตั้งแต่การเป็นศูนย์กลางการค้าเครื่องเทศในสมัยโบราณ จนมาถึงช่วงเวลาที่เจ็บปวดตอนที่ตกเป็นอาณานิคมของเนเธอร์แลนด์ แล้วก็ยังโดนญี่ปุ่นยึดครองอีกในช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง กว่าจะลุกขึ้นมาสู้จนประกาศเอกราชได้สำเร็จในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ประสบการณ์ร่วมเหล่านี้แหละครับ ที่มันหล่อหลอมจิตวิญญาณของความเป็นอินโดนีเซียที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ แล้วเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยนะครับ มันก็วนกลับมาบรรจบกันที่จุดเริ่มต้น ที่นี่เลยครับ บนตราแผ่นดินที่เรียกว่าครุฑปัญจศีล ซึ่งเป็นรูปพญาครุฑที่กรงเล็บกำลังจับป้ายคำขวัญบิเนกาตุงเกาอิก้าเอาไว้ มันเหมือนเป็นการตอกย้ำปรัชญาของชาติให้เห็นกันแบบชัดๆเลย แต่อินโดนีเซียเขาก็ไม่ได้มองแค่อดีตนะครับ เขามองไปข้างหน้าด้วย และตอนนี้ก็มีเมกะโปรเจกต์ที่คนทั้งโลกกำลังจับตามองอยู่เลย นั่นก็คือการย้ายเมืองหลวงครับ จากเมืองหลวงเดิมคือจาการ์ตาที่ตอนนี้เจอปัญหาหนักมาก ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องความแออัด ย้ายไปที่เมืองใหม่ที่ชื่อว่านูซันตารา เมืองหลวงแห่งอนาคตที่กำลังสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย ซึ่งมันก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของประเทศเขาเลยล่ะครับ สุดท้ายนี้มันก็เลยเกิดเป็นคำถามที่น่าคิดตามไปต่อนะครับว่า ในขณะที่อินโดนีเซียกำลังจะก้าวไปสู่อนาคตกำลังสร้างเมืองหลวงแห่งใหม่ขึ้นมา ประเทศนี้จะให้นิยามคำว่าเอกภาพในความหลากหลายของตัวเองในรูปแบบไหนต่อไป แล้วเขาจะยังรักษาสมดุลที่มันน่าทึ่งนี้ไว้ได้อีกนานแค่ไหน นี่แหละครับคือบทต่อไปของเรื่องราวอินโดนีเซียที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลย